สวัสดีสำหรับรายการ Arena 661 นะผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะผมกับ Minecraft Survival นะฮะก็มาต่อกันเลยนะครับวันนี้ ฝนตกด้วยนะฮะวันนี้ยังไงดี ก็ผมได้สร้างห้องเก็บของต่อนะฮะเป็นประมาณนี้เนาะของก็เก็บหมดแล้ว หรือยัง อย่างเนาะมีหน่อยๆนะครับก็ใช้ชีวิตไปตามไปเรื่อยๆไม่นะ ก็เดี๋ยวตอนนี้สิ่งที่จำเป็นคือตอนนี้คืออาหารนะหมายถึงแบบจำเป็นนะจำเป็นต้องมีเลย อันนี้เหมือนจะเพิ่งผสมพันธุ์ไป โอเค ดิน โอเค ก็นะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสะพานนะฮะแต่มันไม่ได้เม็ดคืน ก็จะทำมาตั้งแต่ EP นู้นแล้วนะ EP ก่อนหน้านี้EP ที่เท่าไหร่วะเนี่ย EP 3 มั้งนะฮะแต่ก็ไม่ได้ทำนะทำห้องเก็บของนะผมมาทำเลยมาทำ EP นี้แทน นะฮะก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเนาะของก็ไม่ได้มีอะไรมาก ฉันกินปลาก่อนปลาเพิ่มเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ก็มีหินประมาณนี้ ซึ่งเราจะใช้หิน นี่ละกันหินสีขาวนะฮะ diorite ในการทำพื้นนะฮะ ก็เดี๋ยว part นี้ทำหินเอาหาหินไปด้วยแล้วก็ทำสะพานไปด้วยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำพื้นก่อนก็พื้นก็จะเป็น หรือจะเอาพื้นเป็นไม้ ก็ดีเหมือนกันนะ พื้นเป็นไม้ไม่จะดูเหมือนสะพานไม้ใช่ไหมล่ะ สะพานไม้ ก็ดีนะสะพานไม้ เดี๋ยวลองดูก่อนเพราะไม้เราก็มีเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เพราะเรามีแต่ตอนนี้ต้องขุดกันยาวนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะเป็นแหว่งๆเดี๋ยวเอา cobble แปะ ไม่ก็เดี๋ยวเอาแกรนิตแปะนี่แหละ ได้มาจำนวนหนึ่งมาก สรุปจะทำเป็นอะไรดี ปลาก่อน โอเค ไม้แล้วกันเนาะ เอามา แพลงเรายังมีอยู่นี่นะ แหว่งกลับไปโอเค ก็เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะการผมจะวางรากฐานจากพื้นก่อนต้องมีบันได ปาบรั้ว รั้ว รั้ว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 ทำยังไงยังไงยังไง ทำอย่างนี้หรือเปล่า ใช่แล้ว อุ๊ยทำผิดอยากได้สีอื่นมากกว่า จะมาวางรากฐานก่อนนะตอนนี้ฝนตกนะฮะจะตกปลาก็ขี้เกียจ ทำตรงๆตรงๆเนี่ยแหละฮะเราอุตส่าห์ทำทางตรงนี้ไว้เนาะ ก็จะเป็นสักตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ น่าสัก3บล็อกพอ ไหม พอไหมนะ ไม่พอ4ละกันนะ เป็นสะพานขึ้นไปแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ต้องมีการวางข้างๆรากฐาน อย่างนี้มันจะสวยไหมนะ จะเป็นสะพานนิดนึง ทำสองฝั่งดีกว่าทำสองฝั่งดีกว่าชึบชึบ ชึบเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นทางเรียบ ท้องฟ้าสดใส เหมือนใจเรา ตรงนี้บล็อกตรงนี้เล็งเล็งปั๊บโอเคเป๊ะ แปะ2 3 4แปะข้างตรงนี้ เสร็จปุ๊บยังไงต่อผสมครับอันนี้อันนึง achievement <laughs> ได้กี่รอบแล้ววันนี้ วางนี่ ทีนี้ละฮะข้างล่างผมจะทำเป็นนี่ดีกว่าเป็นรั้ว เป็นรั้วเป็นรั้วเสียง เฮ้ย เอามาทำไมวะเนี่ย ผิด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  ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอามาสักจำนวนหนึ่งเนาะ ประมาณนะนิดนึงไม่นิดแล้วล่ะ โอเคทีนี้เราก็จะมาแปะด้านใต้นี้นะฮะอันนี้ผมออกแบบมั่วนะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บบันไดบันไดบันไดสูงสักหน่อย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหมด นี่ หมดเลย นี่วางข้างด้วย สวย สวยงามไทยฝั่งโดดเป็นไงบ้างตอนนี้ ก็โอเคอยู่อีกสักชั้นหนึ่ง เหลือ ถ้าบางนี้จะติดไหมติด อันนี้ติดปะเนี่ยไม่ติด นี่ นี่ รับรองเย็นแล้วนะโอ้ท้องฟ้าสีชมพู สดใสหวานแหววเหลือเกิน ชึบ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  เดี๋ยวปาด มันจะสวยหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เป็นไรนะเราใช้ไปเถอะ โอเค แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมดไหม หมดเก็บพอ โอเคทีนี้เราก็จะมาทำทางเดิน ซึ่งอาจจะเป็นสแลบก็ได้ อ้ว ชึบ แอบไปทำจากฝั่งนู้นดีกว่า เป็นสแลบปั๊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 บแล้วก็มีบล็อกตรงนี้ มันจะเป็นยังไงเนาะ ต้องลองก่อน ปั๊บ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 บล็อกตรงนี้กัน ใช้ได้ใช้ได้ฮะใช้ได้ทีนี้ก็ต่อไปเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊ ปืบ แหมเหมือนจะสร้างยากนะแต่ก็ง่ายมาก easy easy สะพานที่โคตรใหญ่ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่เกิน มีแค่เนี้ย ป้าให้เรือมันผ่านได้นะสูงให้เรือมันผ่านได้ ผ่านได้ผ่านได้เผื่อเรานั่งเรือเล่นในอนาคตนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวฝั่งนี้ต้องต่อไปใช่ไหมก็ จะไปหาหินเพิ่มก่อน วางไปหาหินเพิ่มก่อนดีกว่า อาหารไม่มีไก่แล้ว นี่ข้าวโตข้าวโต ข้าวไม่ทวีคูณเลย เอ้ยไม่คูณเลย ได้ทุนคืนหมดเลย ไว้ให้แกะไว้ให้แกะ ก็เดี๋ยวเราจะกินเนื้อแกะไปก่อนนะช่วงนี้ มีไหม โอเครอมันโตถ้ามันโดนอัดๆอย่างนี้มันจะโตหรือเปล่าวะเนี่ย กินไป โอเคคราวนี้เลือดก็เพิ่มอยู่นะฮะ ขุดไปหน่อย เดี๋ยวก็จะได้แล้วสะพานของเราเดี๋ยวเอาท็อตไปปักนิดนึงนะฮะเพื่อความสวยงาม หรือจะเอาอะไรไปแต่งอีกดีเอาไม้บล็อกไว้ไม้ ท่อนไปปักหน่อยง่ายจะสวยนะฮะ แล้วแต่ดีไซน์นะเจอแร่22เหลือ2บล็อก2โอเค let's go ชิป ตรงนี้ สลับหมดเอาต่อไปฝั่งนู้นป้าป้า แล้วเดี๋ยวลองเอาเสามาติดนะฮะเสา3โอเคแปะแปะครบโอเค สลับวาง น่าจะพอ หมดเลย โอเค เหลือเยอะเลยครับผิดขอโทษ มันดู <laughs> มันดูแบบ ข้างบนก็มันดูโอเคนะแต่ว่า พอดูจากข้างล่างแล้วมัน ทุเรศอ่ะ <laughs> นะ เหมือนมันยังมีไม่พอครับผม เราต้องทำอะไรอีกหน่อยนี่ ก็อย่างที่บอก เถิบมาสัก3 1 2 3โอเค2ฝั่ง โอเคต่อบล็อกมา ลงน้ำไปตรงนี้ใช้ไม้เปลืองนิดนึงนะฮะ เพื่อความสวยงาม โอเค สูงนิดหน่อย จุ๋ม สักสองฝั่งน่าจะพอนะฮะ น่าจะโอเค ก็การเอาชีวิตรอดนี้นะผมจะใช้ของเปลืองก็นิดนึงนะฮะ เพราะว่าของมันหาได้เรื่อยๆ อยู่แล้ว นะ จะปักไว้นะ ฮะ เดี๋ยวไปเอาไม้เพิ่มก่อน ก็จะใช้ของเปลืองนะฮะ ใช้เลยแหละ ไม่ได้อาจจะใช้เลย ใช้ของเปลืองนะ กลัวไม่ได้ใช้นะฮะ บางอย่างนะ เราก็ถ้าเก็บไว้เยอะก็จะไม่ได้ใช้นะบางอย่าง อย่างผมไปเล่นเซิร์ฟอย่างเงี้ย เราหาของไว้นะ ไม่เก็บของเยอะมากนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้เล่น แล้วก็ไม่ได้ใช้ นะครับ ก็ไม่รู้เลยว่าจะทำไปเพื่ออะไร หายเพื่ออะไรนะฮะ 1 2 3 บล็อกที่ 4 ก็เลยใช้ไปนะ ของมีหาเรื่อยๆได้นะ อีเจอ อุ๊ย ฮะ ป้าบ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 พอยัง โอเค ป้าบป้าบป้าบฝั่งนี้ตื้นนะฮะ โอเค อาหารหมด มันจะดูดีขึ้นหรือเปล่า โอเค ก็ดูดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ ถ้าเราไปเอาไอ้นั่นมาเพิ่มนะฮะ ครับ อีนี่เพิ่ม นี่ นี่ ได้โหเนอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เหลือได้ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้ต่อได้ ใช้ต่อได้ ป้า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  วางข้างล่างนะ เป็นความสวยงาม จะได้ไม่ดูเบนๆ งั้นมันดูเบนๆ มันไม่สวยนะ นี่แหละ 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 ด้านบนไม่ต้องนะฮะ จริงๆมันควรจะไว้ด้านบนนะ เพราะว่าสะพานจะได้กัดกันตกอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ผมไว้ด้านล่าง ถ้าเหลือเดี๋ยวถ้าไว้ด้านบนด้วยมันจะสวยหรือเปล่าวะ ชึบ เนี่ยเอาแค่ตรงนี้พอ มีบล็อกเหมือนแบบเป็นสะพานแขวนเหรอ ไม่ใช่สิ อ่าฮะ ก็นะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้ โอเค สะพานเราเสร็จแล้ว มืดไปหน่อย เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน หิวมก หิวมก เนื้อซอมบี้มีนะ แต่ไม่มีเนื้อไม่มีวัว มีนี่อันหนึ่ง เราจะมาเอาอะไรนะ อาหารนะ ไม่มีเลย กินขนมปังไปก่อน ต้องไปตกปลาแล้วล่ะ อีเจ้า มันอาหารมันทำอะไร เห็ดเหรอ ลืมเห็ดได้ไงเนี่ย แต่ยังไม่เจอเห็ดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวนี้จะปักไว้สัก อะไรตรงกลางวะเนี่ย โอ้ 1 2 3 3 2นี่3 1อันนี้ไม่ใช่ตรงกลางนี่หว่า นี่ อันนี้อยู่ทางซ้ายหมุนมาเป็นทางขวาทางซ้ายแปะ แปะโอเคฮะสว่างสดใส 100% กระจ่างใส ตรงนี้ บล็อกหมด 1 1 2 2แล้วนะ2แล้ว 2 3 4 4 4 5 6โอเค6ตรงนี้มีใกล้ๆปลาหมึก โอเค ต้องการไม้นะฮะประมาณ6อัน1 2 3 4 5 6เป๊ะ1ต้น โคตรเป๊ะเลย ไม้อยู่นี่โอเค ปลาหมึกแล้ว1 2แปะไฟ1 2แปะไฟ สวยงาม แล้วก็ตรงนี้1 1อ้าว เวน7อัน ตรงนี้1ต้น ฟาบฟาบ1 2 3 4 4วางปึ๊บปึ๊บแปะไฟ yeah โอเค let's go oh beautiful it's beautiful ไม่รู้นะฮะก็สร้างไว้อย่างนั้นนะฮะสร้างให้มันเดินข้ามแค่นั้นแหละจริงๆเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนตรงนู้นเดี๋ยวจะไปสร้างอะไรก็สร้างตรงนี้เดี๋ยวหา อาหารก่อนนะฮะไม่ไหวจริงๆรู้สึกสภาวะ หิวเขาเรียกว่าอะไรนะ starve เหรอนะฮะ อดอยาก และยากไร้เราวิ่งไม่ได้แล้วตอนนี้วิ่งได้อยู่แต่ว่าไม่อยากวิ่ง ไม่งั้นเราจะ ตาย เราต้องไปเอาหมูแล้วล่ะแต่ว่าตอนนี้มีแต่แกะ ทำฟาร์มแกะ ใช่ ฟาร์มแกะฟาร์มแกะ เดี๋ยวเราจะมาขยายฟาร์มตรงนี้ เรามีนี่เหลือใช่ไหม ตรงนี้เลย แต่ฟาร์มมันนะไม่ควรจะอยู่ใกล้บ้านเกินไป ทำไงดี เอามันออกไปไกลๆหน่อย ยังไงดี ตอนนี้อาหารเรายังไม่เต็มนะเดี๋ยวต้องมีอะไรกินไหม มีเหล็กกินได้ไหมไม่ได้ อันนี้เก็บไปเหล็กเก็บแบบ มันมีอะไรกินง่ายๆแร่แล้วนี่โอเค หินเหลือก็เก็บนะฮะอะไรเหลือเก็บ อยู่ไหนวะเนี่ย ยังไม่ชินนะรอชินเดี๋ยวก็ได้ หีบเยอะไว้หลังสุดแล้วกันอุปกรณ์สร้างบ้าน อันนี้มา อันนี้เอา มาใช้ก่อนเผื่อใช้ หิว ต้องเอาหญ้าเอาข้าวมา อันเดียวพอ โอเคนะเดี๋ยวจะไปทำฟาร์มแกะใหม่ ฟาร์มแกะใหม่นะฮะจะได้ ใช้มีอาหารกินสักทีตอนนี้ในจุดตรง ไกลๆหน่อยอะ ทำเล็กๆตรงนี้ก่อนก็ได้อะ ทำตรงนี้ก่อนนะฮะแค่ทำให้รูมันใหญ่ขึ้นนะฮะทำอาหารแบบส่วนแบบเขาเรียกว่าอะไร ที่หาอาหารส่วนตัวนะแบบไม่ชั่วคราวสิไม่ใช่ส่วนตัวชั่วคราว ประมาณนี้พอ เอาไหม อิช ขึ้นไป โอเคไหมเพื่อน โอเคมันบอกโอเคนะฮะเดี๋ยว ทำนี้ไปด้วย ทำไงวะ อันนี้ปะ อันนี้มันจะโดดขึ้นได้ดิ ก็ต้อง อย่างนี้ อย่างนี้ สวยงาม ทีนี้เราก็ต้องเอาไว้นั่นนะฮะมา เอา แกะ2อัน เค2อันทึบ เราก็จะได้อันนี้มา ทีนี้เราก็วางไว้อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะถ้าเราโดดนี้ ก็ได้นี่หว่าแกะมันโดดได้ปะเนี่ย ไม่แน่นะแต่วางนี้ไว้มันโดดไม่ถึงนี่หว่า ไม่ออก ถ้าวางน้ำจะเป็นไงวะ ฉันไม่รู้สึก นี่อย่างนี้สิ จะขึ้นได้ไหมมาดูกัน ไม่ได้ได้ ไหม ได้ไหม แกะมันจะเฟี้ยวกระโดดเอียงมาอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้นะฮะโอเค ประสบความสำเร็จ ไม่ได้ อยู่อย่างนี้แหละ ตกแต่ง ตกแต่ง โดดเฟี้ยวสิครับโดดเฟี้ยวโดดเฟี้ยวไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จขอหนึ่งตัว ขอบคุณครับไปแล้ว ประตูนี้ไม่จำเป็นนะไป2 ชิ้นนะฮะ6 บล็อก ได้ทุน คือ ตรงนี้นะเอาแกรนิตอุดไปเลย ผมเรียกแกรนิตนะ มันคือแกไนท์แกนิตแกไนท์แกไนท์แล้วกันแกไนท์แกนิตแกไนท์ช่างมัน ตรงนี้อุดไปก่อน อุดไปหมด เป็นพื้น บางทีควรจะปักทอดไว้เดี๋ยวแมงมุมเกิด แล้วเสียงมันดัง วางไว้ก่อนนะบ้านเรายังเละๆไปเละไปก่อน เดี๋ยวหาของกินได้ค่อยมาปรับเปลี่ยนนะฮะ โอเคได้อาหารละ กินก่อน โอเคอร่อยอิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้มันเอาข้าวไปให้มัน โอเคฮะตอนนี้เราได้ เริ่มมีทรัพยากรอาหาร นิดหน่อย โอเคตรงนี้มีปัก ตรงนู้นเหลืออีก ก็เดี๋ยวทำฟาร์มข้าวด้วยนะฮะนี่ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาทำฟาร์มข้าวฟาร์มอะไรฟาร์มอาหารฟาร์มพวกนี้พวกนี้กินกันนะฮะ อันนี้เลี้ยงแกะไว้กินก่อนเนาะ เพราะมันอยู่ใกล้สุดนะแล้วหาข้าวหาง่ายเดี๋ยวจะไปจะใช้ไก่น่าจะดีกว่าเร็วกว่า ง่ายกว่าด้วยนะฮะโอเคจุดเก่าอะไรไม่ได้ไปไหนไม่ได้บูอะไรมากนะฮะตอนนี้ เก็บอย่างเดียว เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเค ตรงนี้ผมจะเอาออกนะฮะ เนื่องจากมันเกะกระ เต็ม โอเค ตรงนี้ จะเป็นของฟาร์มแล้วกันล่างสุดจะเป็น monster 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 หมดยังหมดแล้วโอเคจะเป็นฟาร์มเกี่ยวกับต้นไม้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  ดอกไม้ด้วย โอเค อุปกรณ์ตกแต่งบ้านอันไหนมา อันท้ายสุด อันนี้อุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะฮะเกี่ยวกับบ้านทั้งหมด ที่เป็นไซส์สร้างทั้งหมด ทั้งมวลนะฮะโอเคไปเก็บของที่หล่นไว้ ชึบ โอเค ปุ่ม เอาออก เอาออกโอเคเอาออกแล้วไปไว้ใน นี่ ชึบ ส่วนอันนี้อะไรไม่รู้อันนี้ต้นไม้ ดอกไม้ อันนี้ฟาร์มของจากสัตว์นะ ก็จะอาย monster ของตัวประหลาด นี่เก็บไป โอเค โอเคโอเคต่อไป ฝั่งนี้ใส่อาวุธ ใส่อุปกรณ์ อันนี้ใส่ชุดเกราะ อันนี้ใส่อุปกรณ์ โอเคนี่จะพังแล้ว นี่จะพังแล้วธนูได้มา ฟรียังไม่ได้ใช้ไม้เก็บไว้ โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ ตรงไหนวะเนี่ยตรงนู้นดิ เป็นอันนี้ อุปกรณ์เดี๋ยว โอเคกล่อง ไว้งี้ อย่างนี้แล้วกัน ไว้นี่อะไรอ๋อ ไว้งี้แล้วกัน เผื่อเอา เหลือ เผื่อไว้ทำอุตสาหกรรมตรงแถวนี้นะครับบ้านเวลาผมจะทำแบบอะไรใหญ่ๆเงี้ยผมจะเอาหีบประมาณ2กล่องถึง4ไปวางตรงนั้นนะฮะแล้วเราก็จะได้ที่เก็บใหม่โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบเนาะ ก็จัดว่าเด็ดเลยทีเดียว ตรงนี้ทำฟาร์ม ชั่วคราวไปก่อน โอเคนะผมก็คลิปนี้นะฮะก็ขอ จบเท่านี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืม Like and Subscribe กันด้วยนะครับคลิปหน้าจะมาทำฟาร์มกันนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ เจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ เสร็จสักทีสะพานโอ้โห